สวัสดีค่ะ ศูนย์วิปัสสนาท่าช้าง จังหวัดจันทบุรี ขอเสนอธรรมะประจำวัน โดยพระวชิรญาโณ
นี่ก็แสดงธรรมอีกแล้วจ้ะ เหมือนพระจะเรียบร้อยนะจ๊ะจะเปล่าพับต้องประคองจ้ะพระวิ่ง โดนยาไป ก็อย่างน้อยก็ดีใจจ้ะว่าพระยังไม่แก่นะพระโยมพี่เขาบอกว่าถ้าคนแก่เขาจะไม่รู้สึกอะไร พระก็ไปนอนโซมในกุฏิทั้งวันนะจ๊ะโซมจริงๆนะก็เมื่อกี้โยมนนุช อาตมาเดินมาโยมนุชถามว่าแหมหลวงพี่ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยนะอาตมาก็ตอบมาใจแหมพูพูดจะไม่มีแรงพูดเลยโยม พอพูดจะเหมือนเส้นเลือดอ่ะเขาขยายตัวมันวิ่งวิ่งวิ่งหัวเลยนะ ตอนแรกอะตอนเช้าอ่ะก็คิดว่าจะไม่เทศหรอกพอพูดหนักๆเหมือนปรุงอะไรเยอะอย่างเงี้ยจ้ะคิดปรุงกระทำทุกอย่างอ่ะจ้ะมันก็จะทำให้เสียดสีเกิดเกิด พลังงานที่มันเคลื่อนไหวเยอะเพราะร่างกายกำลังต่อสู้กับกับโรคเขานั่นแหละอืมฉีดเข้าไปกำลังต่อสู้อยู่ โอ้ตามาก็ร้อนเลยนะก็พยายามฉันน้ำนะจ๊ะฉันน้ำฉันน้ำตลอดเลยจนมันไม่ไหวอ่ะร่างกายเขามันคอมันแห้งหนืดไปหมดเลยจ้ะก็พยายามสู้นะ ก็จะลองดูไม่ฉันยาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็ปรับตัวเขาเองได้นะอืมปรับตัวเขาเองได้สู้ได้ ตอนแรกนึกจะไม่ไม่รอดเหมือนกันจ้ะคงคิดว่าไหลไปเลยอย่างเงี้ย แต่แล้วก็ จิตมันก็นั่นนะแบบว่าเออหรือว่าจะเดินจะเดินขึ้นมาขอยาพาราเขาดีอะไรเงี้ยแต่ด้วยความเป็นพระนะกลัวเสียฟอร์ม <laughs> ก็เลยไม่ไม่เดินขึ้นมา อ่าแต่มันไม่ค่อยอยากลุกไปไหนเลยจ้ะอยากอยู่ตรงนั้นเนี่ยมันวิ่งวิ่งอ่ะ แล้วทีเนี้ยอาตมาก็พยายามประคองทุกอย่างนั่นแหละก็ไม่ได้มีวิชาเก่งอะไรนะแล้วจังหวะอาจจะสัญญามันผุดนึกได้ว่าตอนมันเคยอ่านบทความนึงอะจ้ะมันจะมีพวกสัตว์อะต่างๆนานาเลยนะเต็มเลยแล้วทีเนี้ยมันจะไล่มาเลยตั้งแต่หนูกระต่ายยันเต่าเนี่ยแต่มุดเอาแบบคร่าวๆนะจ๊ะหนูเนี่ยเวลาเห็นไหมเขาทำอะไรรวดเร็วเลยทำอะไรเร็วมากอะไรเร็วแล้วหัวใจเขาอะจะเต้นอะเต้นแบบเต้นถี่มากภายในวินึงไม่กี่แบบโหเต้นเร็วมากอะจะโยม แล้วยิ่งเหมือนแบบลูกร่างกายที่มันปรุงมากหรือว่าที่มันเต้นเร็วอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้อายุสั้นเออแล้วพอมากระต่ายมันก็ทำอะไรรวดเร็วเหมือนกันจ้ะก็จะเพราะตัวใหญ่ก็จะมีอายุยืนกว่าหนูหน่อยหน่อยนึงแต่เต่าเนี่ยผู้ที่ทำอะไรเชื่องช้าเนิบเนิบชิวชิวมีอายุเผลอๆเป็นร้อยปีก็มีอย่างเงี้ยจะบางตัว อาตมาก็มาคิดแล้วว่าเออก็ดีเหมือนกันตอนนี้ป่วยอย่างเงี้ยไม่รู้ทำอะไรจะโยมก็ประคองให้ทำตัวเหมือนเต่านั่นแหละเชื่องเชื่องเดินก็เชื่องเชื่องหันไปคุยกับโยมก็แบบสโลเลยนะโยมสโลอย่างเงี้ยจ้ะไม่งั้นหันเร็วๆจ้ะ พอร่างกายเขามีการปรุงมากๆอะปวดหัวปวดอะไรหมดเลย เนี่ยก็ก็ดีขึ้นนะจ๊ะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ ไม่อยากผิดศีลนะนะแต่จริงก็ป่วยอะแหละจะมาฉันข้าวอย่างเงี้ยตอนเย็นนะแต่ก็เหมือนเราทำมาตั้งนานแล้วอะเราทำแบบกุศลเป็นคนดีมาตั้งนานเนาะอยู่ๆจะมาให้ผิดศีลผิดธรรมอย่างเงี้ยมันก็ไม่สบายใจเราพอเราบวชแค่ไม่ไม่นานเท่าไหร่เงี้ยจ้ะเขาพยายามทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละเท่าที่จะทำได้ แล้ววันนี้อาตมาก็จะมาพูดถึงเรื่องหินนะจ๊ะหินต่างๆนะ เออเขา บอกว่ามีคนก็ถามอ่ะพวกประติมากรรมหรือว่าช่างต่างๆอ่ะจ๊ะ เขาถามว่า เนี่ย เวลามีพระพุทธรูปใช่ไหมจ๊ะเขาถามว่า เนี่ยเขาแกะได้ยังไงเขาแกะพระพุทธรูปสวยงามอย่างเงี้ยปานี่ได้ยังไงทั้งๆที่มีรูปลักษณ์สวยงามอ่อนช้อยเลยนะมีริมฝีปากที่ยิ้มนุ่มแล้วเส้นลายแสงสิ่งต่างๆเนี่ยจะทำให้มันอ่อนช้อยงดงามเลยนะ แล้วช่างอ่ะเขาก็ตอบแบบง่ายๆเลยจ้ะเขาบอกว่าจริงๆอ่ะ คือคนเขาเข้าใจว่าไปเลือกไปเลือกหินใช่ไหมจ๊ะไปเลือกหินแล้วก็มาแกะสลักเนี่ยแหละแต่จริงๆอ่ะคนที่ช่างอ่ะเขาตอบแบบนุ่มลึกมากเลยนะจ๊ะเขาบอกว่าเขาว่าไม่ได้เห็นหินเขาเห็นพระอ่ะพุทธรูปอ่ะอยู่ในหินอยู่แล้วก็แค่เอาสิ่งที่มันส่วนเกินขจัดเสียออกไปรอบๆอย่างเงี้ย อืมอาตมาก็มาคิดนะจ๊ะทุกคนเนี่ยทุกคนเราอ่ะมีดีหมดเลยนะถ้าเราเปรียบกับรูปชีวิตหรือสิ่งต่างๆที่เราสะสมบ่มเพาะนี่แหละที่บอกว่าเราเกิดมาทำไมคนนี้ดีคนนี้จนคนนี้เก่งเอาไงไม่ต้องเอาจนนี่ฝ่าเอาเวลาเข้ามาปฏิบัติธรรมนี่แหละทำไมพี่คนนี้ทำได้ดีฝ่าทำไมโยมคนนู้นทำได้ดีฝ่าเก่งฝ่าทำไมคนนี้พิจารณาไหลลื่นทำไมคนนี้นั่งสมาธิได้ดี ถ้าเปรียบกับเสมือนหินนะจ๊ะบางคน ทำมาไม่ดีอย่างนี้ใช่ไหมจ๊ะเกิดมาหยาบเป็นเหมือนหินปูนหินทรายที่มันหยาบหยาบนั่นแหละบางคนก็เป็นหินหยกเลยนะเป็นเงินเป็นเพชรมาอ่าเป็นเพชรมาบางคนก็เป็นไม้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเห็นไหมแล้วพอเมื่อ เรามาเข้าสู่คนที่เขาเป็นคนตัดเตรียมหรือโยมอาจารย์เนี่ยได้เห็นความดีความงามของแต่ละคนแล้วจะว่า ทุกคนเนี่ยมีความดีในตัวไม่ว่าจะเป็นหินหยาบนะสุดท้ายก็มาสลักขัดเกลามาแกะสิ่งต่างๆนั่นแหละก็เลยด้วยการที่เราละสิ่งต่างๆออกอะจ้ะที่มันเป็นส่วนเกินนั่นแหละพอสุดท้ายเราเอาส่วนเกินออกเห็นไหมเป็นพระพุทธรูปสวยงามจังแล้วทุกคนนะจ๊ะก็เป็นพระพุทธรูปสวยงามได้ทั้งนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นหินหยกหินทรายหรือไม้หรือสิ่งต่างๆอย่างเงี้ยพอสุดท้ายจะโยมเวลาคนกราบไหว้อะเขากราบที่ไหนอะเขากราบที่พระกราบที่พระพุทธรูปกราบที่พระพุทธเจ้าจ้ะไม่ได้กราบที่หินเลยไม่ได้กราบที่หินเลยไม่ได้ถามด้วยว่าหินมาจากไหนกราบแค่ ชื่นใจปิติสุขว่าเออได้กราบน้อมพระพุทธเจ้าแล้วนะเห็นไหมทุกคนก็สามารถสะสมบรรลุธรรมได้แล้วกับการที่เราหนามาเลยเนี่ยเท่ากับเราหนาทั้งๆที่ของเก่าอาจจะหนามาแล้ว แล้วมาในชาตินี้เราไหลไปตามโลกในครึ่งแรกอะจ้ะบางคนก็สมมุติบัญญัติสามสิบปีสี่สิบปีอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราก็ไม่รู้เลยเนาะเราก็ใช้ชีวิตไปตามโลกอย่างที่ปุถุชนคนธรรมดาที่เขาจะไหลไปแบบนั้นนั่นแหละ พอไหลไปแบบนั้นแล้วจ้ะเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะเราก็ทำให้เราอ่ะมีโกรธมีหลงมีราคะมีโทสะมีหลงอยู่ตลอดเวลานั่นแหละทำให้สิ่งต่างๆมันพอกพูนเท่ากับว่าเหมือนเราเป็นหินก้อนที่มันหนาๆทึบๆแบบนั้นนั่นแหละจ้ะ พอสุดท้ายเห็นไหมเราเข้ามาทางธรรมได้มีผู้รู้ผู้บอกผู้ตักเตือนผู้สอนผู้สั่งต่างๆนั่นแหละก็ได้ช่วยขจัดละเราให้กิเลสต่างๆนั้นน่ะมันเบาลงบางลงอย่างที่ง่ายๆจ้ะตอนแรกอ่ะเขาก็บอกว่าให้เราสละรูปธรรมก่อนรูปธรรมก็ทรัพย์สินเงินตานะที่เราสามารถจับต้องได้แล้วก็สละเสียจ้ะแล้วพออย่างที่สองสละนามธรรมก็คือความหวงแหนสิ่งต่างๆความเห็นแก่ตัวความโกรธความทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละก็เหมือนกับเรานั่นแหละจ้ะที่เรามากระทำตรงเนี้ยก็เพื่อสละละตัวตนมาช่วยของพระพุทธศาสนาเห็นไหมเวลามาช่วยงานส่วนกลางอะจ้ะก็มีการกระทบกระทั่งบ้างนั่นแหละเป็นการปฏิบัติธรรมนั่นแหละจ้ะพอในใจลึกๆแล้วว่าเราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะเราทำเพื่อสละละตัวตนสละละกิเลสสิ่งต่างๆของเรานั่นแหละว่าเวลากระทบกับคนนี้พูดจากับคนนั้นมันเป็นอย่างไรแล้วเวลาเราทำงานคนเดียวเนี่ยความขุ่นมัวใจแทนที่เราจะมารับบุญรับกุศลที่มันเต็มที่นั่นแหละแต่กลับกลายเราไปขุ่นเศร้าหมองเนี่ยแล้ววันนั้นนะจ๊ะเราจะได้บุญเต็มที่ได้อย่างไรแต่จริงๆนะจ๊ะเราก็ไม่ได้กะให้มาน้อมนำหรือเอาบุญนะเพราะว่ามันจะเป็นการยึดติดการทำบุญหรือทำทานที่ดีจ้ะก็คือการสละละ ตัวตนความตนีทีเนี่ยความสิ่งต่างๆที่มีตัวตนนั่นแหละจ้ะในศาสนาสูงสุดของเรานั่นแหละก็คือการไม่มีตัวไม่มีตนหรืออนัตตานั่นแหละจ้ะการทำก็เผื่อไปสู่ฝั่งฝันหรือสิ่งที่มันสูงสุดของในพุทธศาสนาจ้ะ แต่สุดท้ายก็ทิ้งเลยไม่ได้ก็คือที่พระพุทธเจ้าท่านบอกตลอดนั่นแหละก็เริ่มจากทานเห็นไหมทาน ศีล อ่าสมาธิปัญญาสุดท้ายก็เริ่มจากแบบเนี้ยก็ ก็กระโดดข้ามสิ่งไหนไม่ได้เลยเหมือนเราจะสร้างตึกชั้นสองนั่นแหละจ้ะเราก็ไม่เราก็จะไม่สามารถกระโดดข้ามไปข้ามข้ามชั้นสองได้เลยเราก็ต้องสร้างบาดฐานที่มันดีก่อนอย่างเงี้ย แล้วอยู่ๆอ่ะจ้ะเราอ่ะยังทำพื้นฐานที่มันแน่นไม่พอเลยเนี่ยไม่ได้มีการตอกเสาเข็มหรือว่าการสร้างตึกให้มันดีเนี่ยเป็นยอดไปนะสุดท้ายพอเราสร้างตึกสูงๆอ่ะจ้ะเราก็คอนแคนงอนแง่นแล้วก็ล้มลงได้นะเราก็ต้องทำบาดฐานหรือพื้นฐานนะให้มันดีที่สุดนั่นแหละไม่ใช่ว่าเราจะ ฉลาดไงคนสมัยนี้ฉลาดก็จะไม่ยอมสละละ ใจสละละสิ่งต่างๆที่เป็นรูปธรรมก่อนอยู่ๆฉลาดจ้ะก็จะทำสมาธิเลยก็จะทำวิปัสสนาเลยหรือทางปัญญานั่นแหละพอคิดว่าสิ่งพวกนี้ไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิเอาอ่าเดี๋ยวเราไป ทำวิปัสสนาเอาเจริญปัญญาเอาแต่จริงๆนะจ๊ะเรามองข้ามไม่ได้เลยนะสิ่งต่างๆเล็กๆน้อยๆยิบย่อยพวกเนี้ยมันทำให้ใจเราคลายทำให้ใจเราปลงปล่อยแล้วได้เห็นสิ่งต่างๆอ่ะจ๊ะที่มันขาดเหลือขาดตกหลกบกพร่องไปนั่นแหละมันก็จะทำให้เพิ่มพูนให้มันเต็มให้มันสมบูรณ์ของเรานั่นแหละ พอทีเนี้ยเมื่อเราจะไปน้อมไปทำสมาธิหรือปัญญาก็ดีอะจ้ะเพราะว่าทานหรือศีลเราค่อนข้างจะเต็มสมบูรณ์แล้วอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยจ้ะไม่ต้องน้อยใจอะจ้ะทุกคนนั่นน่ะก็จะเปรียบบางคนก็หยาบมานะบางคนก็ละเอียดมาหมายถึงว่าเปรียบเหมือนหินหยาบ หินสิ่งต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติบางคนก็เหมือนหยกบางคนก็เหมือนแก้วเพชรสวยเลยนะบางคนก็เหมือนเพชรมาแล้วอย่างเงี้ยจ้ะสะสมมาแล้วนะที่เขาทำมาบางคนก็เหมือนพลอยบางคนก็เป็นเหมือนไม้แท่งธรรมดานั่นแหละแต่สุดท้ายจะไม่ว่าจะมาอย่างไรนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน คนจะมีคนไม่มีจะเป็นหญิงเป็นชายฉลาดหรือทึบจะจะพิกลพิการหรือจะมีร่างกายปกตินั่นแหละเราก็สามารถบรรลุธรรมได้เราก็สามารถขจัดละสิ่งต่างๆได้จ้ะ แล้วช่างอ่ะเขาก็พูดได้ดีมากเลยนะเขาบอกว่า เขาก็ไม่ได้อะไรเลยเขาก็แค่เอาส่วนเกินออกพอเอาส่วนเกินออกจ้ะสิ่งที่เราหลงเหลือหรือความดีความที่สว่างไสวที่จิตใจเราบริสุทธิ์อยู่แล้วอ่ะที่เป็นเหมือนเหมือนรูปพระอย่างเงี้ยเห็นไหมพอเมื่อเราขจัดกิเลสต่างๆจากความโลภโกรธหลงแล้วก็ตัวตนสุดท้ายก็จะเหลือความใสความนุ่มความนวลที่ค่อยผู้คนกราบไหว้นั่นแหละ ถ้าอยู่ๆอาจารย์เราเอาหินที่ไม่ได้กรรมการขัดเกลาเลยเนี่ยมาตั้งอยู่ โยมกราบแล้วโยมจะรู้สึกยังไงไหมเห็นไหมแต่พอเมื่อหินนั้นน่ะถูกสกัด ละสิ่งต่างๆออกไปแล้วอะจนเหลือแค่พระพุทธรูปอย่างเดียวนั้นเนี่ยเห็นไหมอารมณ์กราบต่างกันเลยจ้ะเราอารมณ์อีกอันกราบหินน่ะแต่เดี๋ยวอารมณ์กราบพระพุทธเจ้าอะทั้งนั้นที่เราก็ไม่รู้เลยจะว่า หินเนี่ยที่มาที่ไปเป็นอย่างไรเห็นไหม ก็ได้เห็นเลยจะว่าไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมคนนู้นปฏิบัติดีคนนู้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายจ้ะก็เป็นรูปพระเหมือนกันสุดท้ายก็บรรลุเหมือนกันนั่นแหละไม่เห็นต้องไป ไปน้อยใจตัวเองว่าคนนู้นทำไมเขาเก่งจังคนนี้เขาดีจังเหมือนคนนู้นเป็นเพชรเป็นพลอยมาเป็นหยกมาอย่างเงี้ยเราเป็นหินหรือเราเป็นไม้ที่มันค่อนข้างหยาบนั่นแหละสุดท้ายจะก็เป็นพระพุทธรูปที่สวยงามที่จิตใจมันดีเหมือนกันนั่นแหละเขากราบที่พระเขาไม่ได้กราบที่หินจ้ะ จ้ะอันนี้ก็พอสมควรนะ แล้วขำมาโยมพี่หยกเอาเอารูปอาตมาไปทำเขียนอะไรซะเท่เลยอาตมาก็ขำนะถามโยมพี่หยกว่า บอกโยมพี่ไปเอาไปเอาคำใครมาเนี่ยเหมือนเราอ่านตัวเองแล้วเราไม่คิดว่าตัวเองจะพูดแบบนี้ไงบอกโยมพี่ไปเอาคำใครมาเนี่ยอุ้ยมันไม่ดีนะมันจะบาปเปล่าเหมือนคำพูดซะดูดีเลยอย่างเงี้ยจ้ะ แล้วโยมพี่หยกเขาบอกหลวงพี่หลวงพี่ก็ไปฟังดีๆเขาตัวเองพูดไว้ทางนั้นแหละ อาตมาจำไม่ได้จะโยมมันบอกไม่ถูกนะ แล้วก็ขำตัวเองนะ ปรุงในใจนะประมาณว่าแหมพูดซะเหมือนคนบรรลุธรรมเลย <laughs> แต่ละอย่าง แต่โยมไม่ต้องไปคอยตามอาตมานะหมายถึงว่าถ้าเห็นว่าคำมันดีหรือคำมันทำให้เตือนใจเราได้หรือให้เราสละละไปสิ่งที่มันดีนั่นแหละก็นำไปใช้จ้ะแต่บางทีไม่ต้องมาคิดว่าพระทำได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง ก็อาจจะมาพยายามขัดเกลาเหมือนหินนะจ๊ะที่เราละสละขัดเกลาสิ่งต่างๆนั่นแหละสุดท้ายก็ให้มันเหลือเนื้อตัวเป็นพระพุทธรูปที่ใสสะอาดบริสุทธิ์นั่นแหละจ้ะทุกคนอาจจะนาค่อนข้างจะหนาทึบสิ่งต่างๆเพราะว่าด้วยการสะสมบ่มเพาะทางโลกด้วยเนาะสิ่งต่างๆมันก็ทำให้เราหนาจ้ะเราก็ต้องคอยมาสกัด มาละมาสิ่งต่างๆเพราะว่าแมวมองเหมือนโยมอาจารย์นะก็ได้เห็นความดีความงามของแต่ละคนและก็ได้เห็นในตัวพระของแต่ละคนที่อยู่ในหินอยู่ในหยกอยู่ในสิ่งต่างๆนั่นแหละโยมอาจารย์ก็พยายามมาขัดเกลาให้แต่ละคน เป็นเหมือนกันนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นหินเป็นทรายเป็นหยกเป็นเพชรเป็นไม้สุดท้ายก็ ทางเดียวกันนั่นแหละจ้ะ ทางเดียวกันก็ไปด้วยกันนะนะ จ้ะ ว่าสมควร อ่าตั้งจิตตั้งใจนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปันจันโทปนารโสยะถามณิโชติรโสยะถา สัพพิริโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏทันติอายุวันโนสุขัง พลังภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต